บิ๊กตู่ขอบคุณทุกภาคส่วนร่วมฝ่าฟันแก้โควิดเชื่อไทยจะผ่านวิกฤตนี้ได้โฆษกรัฐบาลเผยนายกรัฐมนตรีขอบคุณทุกภาคส่วนร่วมฝ่าฟันแก้ปัญหาโควิด -19 พร้อมหารือร่วมภาคเอกชนวางแผนฟื้นฟูประเทศเชื่อไทยจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2563 นางนฤมล ภิญโญสิริวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีรัฐบาลจะเชิญภาคเอกชนเข้ามาร่วมหารือเพื่อกำหนดแนวทางในแผนฟื้นฟูด้านเศรษฐกิจและสังคมร่วมกันโดยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะรับฟังข้อเสนอแนะจากทั้งภาคเอกชนภาคประชาสังคมสสทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านและทุกภาคส่วนนายกรัฐมนตรีขอขอบคุณภาคธุรกิจทุกบริษัทที่ให้การสนับสนุนทั้งในส่วนของเงินและอุปกรณ์หน้ากากอนามัยเพื่อช่วยแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ผ่านมานายกเชื่อว่าจากความร่วมมือของทุกฝ่ายจะทำให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนางนฤมลกล่าวอีกว่าการหารือร่วมกับภาคเอกชนเพื่อบูรณาการแผนการช่วยเหลือประชาชนร่วมกันเพื่อไม่ให้เกิดความซับซ้อนหรือการช่วยเหลือที่ไม่ครอบคลุมกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้ที่สำคัญเพื่อให้เป็นการช่วยเหลือที่ถูกกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุดนอกจากนี้การหารือร่วมกับภาคเอกชนยังเป็นการวางแผนร่วมกันในการฟื้นฟูธุรกิจและเศรษฐกิจของประเทศเช่นทำอย่างไรที่จะให้เกิดการเลิกจ้างให้น้อยที่สุดซึ่งเรื่องนี้ทั้งภาครัฐและเอกชนต้องร่วมมือกันในการดำเนินการและแก้ไขปัญหาร่วมกันในทุกมิติทั้งนี้ยืนยันว่านายกรัฐมนตรีให้ความสำคัญกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจทั้งรายเล็กรายใหญ่ข้าราชการและประชาชนทุกภาคส่วนที่จะได้มาร่วมมือกันในการแก้วิกฤตโควิด -19 ครั้งนี้เพราะเชื่อว่าทุกส่วนมีความสำคัญต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมของประเทศไทยทั้งนั้น